อ้าวแล้วฮีทครับเก็บได้เหมือนกันเดวิล double kill ครับ เก็บจิมมี่กับฮีทคือตายแล้วจังหวะนี้แกรนเด้ครับ
ติดใจที่ซุ่มยิงนี่แหละครับเอ้า
อ่าเจ้าโบด้าครับ
อ้าว
โมด้าครับ
โมด้า โมด้าครับผม
โอ้โห
คนที่นั่งซ้ายสุดในห้องนะฮะ
ครับคนที่นั่งซ้ายสุดในห้อง
ครับผม
คนที่นั่งซ้ายสุดในห้องและคนที่นั่งซ้ายสุดในห้องครับ
ไปบ้านเขาก็ทิมเขามาบ้านเราก็ทิมนะฮะ
เอาครับ
ผมครับ
จิตใจนะฮะ
เอาอีกแล้วครับ
ซ้ายสุดเลยครับผมไปเอาเรื่องมันเองครับ
ครับ
ครับผม
ตัวใครตัวมันนะเว้ยเฮ้ย
อ้าว
นี่
ปกติทางทางแมงโก้เป็นทีมที่เล่นค่อนข้างปิดมุมอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
การเอา snipe มาเปิดเขานี่เขายากมาก
ใช่ครับ
เราเหมือนกับทาง MonDEV จะเร่งจังหวะเกมใน win นี้ครับแล้วนี่ครับโอ้
โดนระเบิดโอ้
โอ้โห
ระเบิดห้าตัวลวดครับ
ระเบิด combo ครับของทางแมงโก้ครับ
ก่อนเขาบอกนะครับช็อตนี้ผมจะคุ้นมาก
โอ้
เพราะเมื่อวานเพิ่งโดนไปครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้ไม่โอ้ไม่ครับผม
อย่างที่บอกไว้ครับ